นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่พาน้องไปนำฮอยความเป็นมาของอำเภอพนมไพรซึ่งกะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับแต่ก่อนแต่เดิมนั้นชื่ออำเภอพนมไพรแดนมะลึก ขึ้นกับแขวงสุวรรณภูมิ ก็ตั้งเป็นเมืองเมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมากะได้ถูกยุบเป็นอำเภอ เอิ่นว่าอำเภอพนมไพรขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดหลังจากมีการปฏิรูปการปกครองมาเป็นระบบมณฑลเทศาภิบาล และก็เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ตรงกันข้ามฝั่งแม่น้ำซี กับเขตอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ อำเภอพนมไพรเป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมาที่โดนน่านครับพี่น้อง ทั้งนี้ก็ได้มีปรากฏบันทึกหลักฐานทางด้านเอกสาร จากแก้วทิพอาจในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าและกะพิสมัยแสงจันเทศปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และกะประวัติบอกเล่าเกี่ยวกับอำเภอพนมไพรที่มีพัฒนาการและกะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการสร้างบ้านแปลงเมืองได้แบ่งออกเป็นสี่ยุคสี่สมัยนำกันครับพี่น้องคือยุคที่หนึ่งเป็นยุคตำนานบ้านจะแจหรือว่าบ้านแก ยุคที่สองคือตำนานเมืองแสนล้านซาก ยุคที่สามคือบ้านเมืองแสน ที่สังกัดกับนครจำปาสักและกับเมืองธงศรีภูมิในช่วงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบหกถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบห้าแล้วกับเมืองสุวรรณภูมิในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบห้าถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และกะในยุคที่สี่ยุคเมืองพนมไพรเมืองมะลึก เป็นเมืองขึ้นในแขวงเมืองสุวรรณภูมิช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดและกะได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันส สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องราวความเป็นมาของเมืองพนมไพรแดนมลึกในอดีตจนมาถึงการเป็นอำเภอพนมไพรในปัจจุบันได้ถูกบันทึกและก็บอกเล่าไว้จังใดนั่นมาครับพี่น้องเฮามาไปนำฮอยความเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนำกันครับ จากประวัติความเป็นมาในตำนานที่หนึ่งสมัยบ้านจะแจหรือว่าบ้านแกนั่น บริเวณอำเภอพนมไพรเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณ ชนกลุ่มแรกที่ได้อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งคือชาวคาจะแดเป็นกลุ่มชนจากแถบอีสานตอนใต้ เพิ่นได้มาตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่แถบบริเวณชายธงด้านทิศใต้ของเมืองในปัจจุบัน ชาวคาได้ตั้งชื่อเมืองของตนเองว่า เมืองยั่งขบุรี ปัจจุบันกะคือบ้านโนนม่วงทางตำบลนานวล ต่อมาเมื่อมีพลเมืองผู้คนได้เข้ามาอาศัยอยู่มากหลายขึ้น จึงได้มีการขยับขยายบ้านเมืองย้ายมาอยู่ทางด้านทิศเหนือเมืองเดิมเมืองเก่าและก็ตั้งชื่อบ้านที่ขยายออกมาอยู่ใหม่ว่าบ้านจะแจ ซึ่งเป็นภาษาชาวคา บ้านจะแจนี่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดเกิดขึ้นของอำเภอพนมไพรครับ ในสมัยนั้นยุคนั้นเมื่อพระพุทธศาสนาเข้าสู่แหลมสุวรรณภูมิ ได้มีพระพุทธลักขิตซึ่งเป็นสาวกของพระมหากัสสปะ เพิ่นได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองอินทปัตถานครจนเจริญรุ่งเรืองและได้มอบหมายให้พระครู่มหารัตนชยะ กับพระครู่มหาปัสมัน เดินทางมาเผยแผ่ศาสนาที่เมืองมลุขนครหรือว่าเมืองนครพนม เมื่อท่านพระครู่ทั้งสองเดินทางผ่านมาถึงยังหมู่บ้านจะแจจังได้หยุดยั้งพักเศร้าข้างคืน อยู่ในแถบถิ่นบริเวณใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านจะแจเห็นพระสงฆ์จังได้พากันมาถวายจังหันและกะมาฟังธรรมพร้อมกันนั่นก็ได้นิมนต์พระสงฆ์สาวกทั้งสอง ให้อยู่สั่งสอนชาวบ้าน พระครู่รัตนชัยยะจังได้ให้พระครู่มหาปัสมัน อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนตามที่ชาวบ้านได้นิมนต์ไว้ จากนั้นก็ได้สร้างวัดสร้างว่าขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักชื่อว่าวัดปะสมัน หรือวัดกลางอุดมเวทในปัจจุบันนี่แหละครับ ลูกหลานชาวบ้านจะแจจังได้มีการเข้ามาบวชเรียนศึกษาธรรมะและก็เล่าเรียนเป็นจำนวนมาก แล้วพระครู่มหาปัสมันจังได้เดินทางต่อไปยังเมืองมรุขนคร ชนกลุ่มที่สองที่เดินทางอพยพมายังบริเวณบ้านจะแจคือชาวลาว เมื่อพระเจ้าจันทบุรีสิ้นพระชนม์เชื้อพระวงศ์กับอำมาตย์ได้แย่งราชสมบัติกัน พระครู่ลูกแก้วหรือว่าพระครู่ยอดแก้วหรืออีกชื่อหนึ่งคือพระครู่หลักคำเป็นผู้ที่มีอภิญญาสำเร็จวิปัสสนากรรมฐานที่ได้รับการยกย่องและก็ยำเกรงจากชาวนครเวียงจันทน์ เจ้าเมืองเวียงจันทน์เกรงว่าสิเป็นพิษเป็นภัยต่อตน จึงหาทางกำจัด พระครู่ลูกแก้วและก็ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมจึงได้พากันหนีจากเมืองเวียงจันทน์ ในจำนวนนี้มีท้าวผุยท้าวผายสองพี่น้องซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของเจ้าเมืองเวียงจันทน์องค์กรได้ติดตามมานำเมื่อมาถึงยังแถวบริเวณบ้านจะแจชาวบ้านเห็นพระภิกษุและญาติโยมติดตามมาเป็นจำนวนมาก จึงได้เข้าไปสอบถามข่าวข้าวที่ดันด้นเดินทางมาถึงยังหม่องนี้ พระครู่ลูกแก้วก็ได้เว้าได้เล่าเหตุการณ์และก็ความเป็นมาของการเดินทางให้กับชาวบ้านได้ฮู้ได้ทราบ ชาวบ้านเกิดเห็นอกเห็นใจจึงได้นิมนต์ให้อยู่ที่วัดปัสมันส่วนญาติโยมสานุศิษย์กะได้พากันไปตั้งบ้านเฮือนสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยกันในละแวกแถวถิ่นบริเวณนั้น ชาวลาวและก็ชาวคาจึงเป็นเสมือนญาติได้พึ่งพาอาศัยกัน จากนั้นจำนวนครอบครัวลาวกะได้มีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นจำนวนมาก จึงมีชื่อเอิ่นตามภาษาลาวว่าปั่นแก่ ปัจจุบันก็คือคุ้มแก่ ในส่วนตำนานที่สองคือประวัติสมัยเมืองแสนล้านช้าง ต่อมาเมื่อหัวหน้าชาวคาได้ถึงแก่กรรม พระครู่ลูกแก้วจึงได้ตั้งท้าวผุยขึ้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแทน ชาวบ้านจากต่างถิ่นได้พากันมาเพิงบุญญาบารมีของพระครู่ลูกแก้ว จนบ้านแก่มีพลเมืองครัวเฮือนมากมายหลายขึ้น พ่อที่สิสร้างเป็นเมืองได้ พระครู่ลูกแก้วท้าวผุยท้าวผาย จึงได้ปรึกษาหารือกับชาวบ้านว่า บ้านดอนแก่เป็นดอนใหญ่พ่อที่สิสร้างเป็นเมืองขึ้นได้ แต่ว่าหน้าฝนน้ำซี่ได้ไหลหลากมาท่วมหน้าแล้งน้ำกระแห้งควรขุดคลองหนองบึงรอบดอนเอาดินมากบมาถมให้สูง และกระถมเป็นหูบแข่เพราะเป็นสัตว์ที่มีอำนาจทั้งทางบกและกระทางน้ำสามารถปรับโตตามสถานการณ์ พื้นที่ของเมืองจึงเป็นรูปแข่นอนคว่ำหันหัวไปทางด้านทิศตะวันตก การถมพื้นที่นี้ก็เฮ็ดให้เกิดบึงขึ้นรอบๆเมืองหลายหม่องหลายบอน คือทางด้านทิศเหนือก็มีหนองขลัวเกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออกก็มีหนองสมเกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตกมีหนองฮี่หนองหว่าหนองลุบและก็หนองแหนบ ฝั่งด้านทิศใต้ก็มีหนองโผหนองดินแดง หนองหินหนองศิลาเหล็ก บริเวณกลางเมืองก็มีหนองผำหรือว่าสะโชติเสถียร ปัจจุบันนี่ก็เป็นที่ตั้งของสถานีขนส่งอยู่ใกล้กับสี่แยกพนมไพรนี่แหละครับตรงข้ามกับสถานีตำรวจแล้วก็โรงเรียนพนมไพรแล้วก็มีหนองสะเจ้าปูหนองสะขี่ลิง ที่กำเนิดเกิดขึ้นเป็นแหล่งน้ำในชุมชนในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อจัดการกับบ้านเมืองเป็นที่ซับเสร็จเรียบร้อยแล้วพระครูลูกแก้ว จังนำข้าราชบริพารมีผ้าขาวดอกไม้เงินดอกไม้ทองสร้างพ่ายสร้างพังจำนวนหนึ่งแล้วให้ท้าวผุยท้าวผายจันสมศรีคุ้มไผ่พ้นชาวบ้านแก่นำไปถวายกษัตริย์เวียงจันทน์และขอเป็นเมืองขึ้น เจ้านครเวียงจันทน์จังได้ตั้งบ้านแก่เป็นเมืองแสน และให้ให้เอิ้นเมืองแสนล้านช้างตามชื่ออาณาจักรล้านช้างอันมีเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวง ให้ท้าวผุยซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์เวียงจันทน์เป็นเจ้าเมือง และก็ได้พระราชทานชื่อว่าพญาชัยแสนสุริยวงศ์ ให้ท้าวผายเป็นอุปหะ ให้จารย์สมศรีเป็นราชวงศ์ ฝ่ายด้านเมืองย่างคบุรีซึ่งเป็นเมืองของชาวคากลุ่มแรก เห็นว่าชาวลาวเมืองแสนบ่ได้ส่งสวยให้เมืองย่างคบุรี จึงได้ให้ทหารมาท่วงสวย พญาชัยแสนสุริยวงศ์บ่ยินยอมจึงได้เกิดรบกันขึ้น ทัพคาแพ้ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจเมืองแสน เมื่อบ้านเมืองแสนสงบเรียบร้อยดีแล้วพระครู่ลูกแก้วและกับพญาชัยแสนสุริยวงศ์ จึงได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดปัสมันและก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดโพ ขั้นเมื่อสิ้นสมัยพระครู่ลูกแก้วและกับพญาชัยแสนสุริยวงศ์แล้วเจ้านครเวียงจันทน์จึงได้ตั้งท้าวผายเป็นเจ้าเมืองสืบแท่นมา และก็ได้จัดตั้งบุตรหลานของพญาแสนสุริยวงศ์เป็นเจ้าเมืองต่อมาอีกหลายสัวคนในสมัยนี้นับว่าเป็นสมัยที่บ้านเมืองได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข จนต่อมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบหก อาณาจักรล้านช้างได้แตกออกเป็นสามฝ่ายคือราชอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ราชอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางและก็ราชอาณาจักรล้านช้างจำปาสักเมืองแสนจึงได้มาขึ้นกับราชอาณาจักรล้านช้างจำปาสัก จนกระทั่งเจ้าสอยศรีสมุทรพุทธางกูลปฐมกษัตริย์แห่งล้านช้างจำปาสัก ได้แต่งตั้งเจ้าแก้วมงคลเป็นเจ้าเมืองธงศรีภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันนี่แหละครับโดยทางนี้ก็ได้แบ่งดินแดนฝั่งแม่น้ำซีด้านตะวันตกให้เมืองธงศรีภูมิปกครอง เมืองแสนจังตกอยู่ในเขตอำนาจของเมืองธงศรีภูมิซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรล้านช้างจำปาสักนับตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบหก ถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบห้า ต่อมาในยุคสมัยที่สามคือสมัยบ้านเมืองแสนเป็นยุคสมัยกรุงธนบุรีของไทย ราชอาณาจักรเวียงจันทน์และราชอาณาจักรล้านช้างจำปาสัก ได้สูญเสียอำนาจตกอยู่ในความปกครองของกรุงธนบุรี พลเมืองของเมืองแสนล้านช้างได้ถือกวดต้อนไปกับกองทัพของเจ้าพญาจักรีพร้อมกับเจ้าเมือง ทั้งนี้บ้างก็ได้หลบหนีสงคราม สภาพของเมืองแสนจึงเป็นเมืองห่าง ได้ขาดการเป็นเมืองขึ้นของนครเวียงจันทน์ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่นั้นมาเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีได้มีการจัดการบ้านเมืองทางเวียงจันทน์และจำปาสักเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้มีโปรดเกล้าให้จัดตั้งเมืองแสน เป็นกองนอก ให้เพียมหาเสนากับเพียขุนอาจเป็นหัวหน้ากอง ทำหน้าที่ทำบัญชีทางทหารนำเงินค่ารัชชูปการส่งต่อข้าหลวงต่างพระองค์ผู้สำเร็จราชการเมืองจำปาสัก และก็ได้ลดฐานะจากเมือง เอิ่นว่าบ้านเมืองแสนอยู่ในเขตเมืองสุวรรณภูมิประเทศสลาด โดยทั้งนี้เมืองสุวรรณภูมิได้เข้าเป็นขอบขันธสีมาของราชอาณาจักรกรุงธนบุรีมาตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ กะยังผลให้บ้านเมืองแสนได้เป็นส่วนหนึ่งของกรุงธนบุรีนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในระหว่างนี้ได้มีผู้คนอพยพมาจากทางเมืองศรีสะเกษมีท้าวแสนเมืองเป็นหัวหน้ากลุ่มได้มาตั้งบ้านเฮือนอยู่แถบบริเวณบ้านโปงริมฝั่งแม่น้ำซี แต่เห็นว่าทำเลบ่เหมาะสมจึงได้อพยพผู้คนส่วนหนึ่งมาตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านเมืองแสน ท้าวแสนเมืองได้นำพาชาวบ้านพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองให้กลับมาสู่สภาพชุมชนหมู่บ้านอีกเทื่อหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีพระภิกษุรูปหนึ่งได้เดินทางมาจากทางเมืองมรุขนคร ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดโพพระภิกษุรูปนี้มีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์และกะเป็นผู้แตกฉานในพระธรรมวินัยสามารถรักษาโรคต่างๆได้ประชาชนพลเมืองจึงได้หลั่งไหลมาเพิงผ้าบารมีให้รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อหายขาดแล้วจึงได้พากันตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บ้านเมืองแสนเหตุให้บ้านเมืองแสนมีพลเมืองมากขึ้นหลายขึ้น ต่อมาหลังปีพ.ศ. สองพ พันสามร้อยสิบแปด เจ้าสุทนมณีได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดดำรงตำแหน่งเป็นพระขัตติยวงศาทน ก็ได้มีการแบ่งปันอาณาเขตของเมืองสุวรรณภูมิกับเมืองร้อยเอ็ดและก็เมืองจำปาสัก ทั้งนี้ในการแบ่งปันกะมีความชัดเจนมากขึ้นโดยให้โอนเมืองแสนมาสังกัดกับเมืองสุวรรณภูมิอย่างเต็มรูปแบบนับแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด จนล่วงเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ ในยุคสมัยที่สี่คือสมัยพนมไพรแดนมลึก เมืองแสนมีผู้สืบทอดเป็นหัวหน้าหมู่บ้านชุมชนต่อเนื่องนับจากสมัยเมืองแสน โดยเป็นเมืองเล็กภายใต้ขอบเขตอำนาจการปกครองของเมืองสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด ต่อเนื่องมาจนกระทั่งพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า พระยารัตนวงศาคำผายเจ้าเมืองสุวรรณภูมิได้ถึงแก่กรรมลง และก็ยังบ่ได้มีการโปรดเกล้าตั้งผู้ใดสืบแทน จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ พญาอำมาตย์ธิบดีลุ่นศรีเพ็ญได้ไปราชการที่กรุงเทพ ราชวงศ์คำสิงห์น้องชายของพญารัตนวงศาคำผายกับหลวงรัตนวงศาบุญตาเพิ่นเห็นว่าควรแยกให้เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง จังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะบ้านโป่งแขวงสุวรรณภูมิ ขึ้นเป็นเมืองมโนไพรแดนมลึก ต่อมาโปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองพนมไพรแดนมลึกและก็ได้พระราชทานเครื่องยศตามธรรมเนียมตามปรากฏหลักฐานความเป็นมาว่า ในปีขานสำเร็จศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หรือในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โปรดเกล้าตั้งหลวงรัตนวงศาบุญตาเป็นพระดำรงฤทธิไกรเจ้าเมืองพนมไพรแดนมลึกยกฐานะบ้านโป่งขึ้นเป็นเมือง พระราชทานถาดหมากปากกีบบัวถมท่อง เครื่องในท่องขั้นโทท่องกระโถนถมกระบี่บังท่องสับปะทนปัดสตูแดงเสือเข้มขาบริ้ว สีทับทิมติดคลิปแพร่ขาวห่มเพาะผ้าม่วงจีนเป็นเครื่องยศอย่างละหนึ่ง พระดำรงฤทธิไกรบุญตาได้พาครอบครัวไปตั้งเมืองพนมไพรแดนมลึกอยู่ที่บริเวณเมืองแสน ห่างจากบ้านโป่งประมาณสามร้อยเซน ตั้งท้าวสุวรรณราชเป็นว่าที่อุปหาส หลวงราชเป็นเพียเมืองจันทร์หลวงศรีวิเศษเป็นเพียเมืองปาว ขุนอาจเป็นเพียเมืองขัว ดูแลราชการเมืองพนมไพรแดนมลึก ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พญารัตนวงศาคำสิงห์เจ้าเมืองสุวรรณภูมิถึงแก่กรรม จังโปรดเกล้าให้พระดำรงฤทธิไกรบุญตาไปเป็นข้าหลวงซอยกำกับราชการเมืองสุวรรณภูมิให้ท้าวสุวรรณราชทำราชการเป็นเจ้าเมืองพนมไพรแดนมลึก เมืองพนมไพรมีเจ้าเมืองปกครองเมืองต่อกันมาสามคนครับพี่น้องคือหนึ่งพระดำรงฤทธิไกรบุญตาปกครองเมืองพนมไพรในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ผู้ที่สองคือท้าวสุวรรณราชหรือหลวงอุปหาสครองเมืองพนมไพรในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วผู้ที่สามคือท้าวโพธิสารวงศ์นรัตน์ปกครองเมืองพนมไพรในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้มีการตั้งมณฑลร้อยเอ็ดและก็ให้เมืองพนมไพรไปขึ้นกับมณฑลร้อยเอ็ด จนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองและก็มีการยุบมณฑลต่างๆ เมืองพนมไพรจึงกลายมาเป็นอำเภอพนมไพร และก็ให้ตัดคำว่าแดนมลึกออกเหลือเพียงคำว่าอำเภอพนมไพรแล้วขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันครับ ทั้งนี้ก็ยังมีตำนานเคยเป็นดินแดนที่ได้ชื่อว่ามีช้างเผือกมากมายจากคำบอกเล่าได้เว้าได้เล่ากันว่าอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษคือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาและก็เลี้ยงช้าง โดยเมื่อเสร็จจากฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาชาวเมืองแสนก็สิข้ามโขงไปคล้องช้างเพื่อนำมาใส่งาน ทั้งใส่ไถนาและก็เป็นพาหนะในการเดินทางในการคล้องช้างนั้นเคยคล้องได้ช้างเผือกหลายเชือกหลายโตจนเว้าจนว่าเมืองแสนคือดินแดนช้างเผือกหรือเมืองแสนล้านช้างเพราะว่ามีช้างมาก คำบอกเล่าแห่งความเป็นดินแดนที่มีช้างเผือกนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอพนมไพรในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง หลักฐานที่เว้าที่กล่าวถึงช้างเผือกของเมืองแสนล้านช้างนั้นมีจังสี่ครับพี่น้อง คือในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าในเดือนสี่พระรัตนวงศาอุปหาสราชวงศ์เมืองสุวรรณภูมิของได้สร้างพังศรีประหลาดหนึ่งสร้าง ที่กระแจปาชมาดชบาแขวงคาละแดสูงสามศอกหนึ่งคืบเก้านิ้ว ได้ฝึกหัดจนเชื่องแล้วได้เดินสร้างมาถึงจันทร์เกษมเมื่อวันเสาร์เดือนสี่ขึ้นสิบเอ็ดค่ำ พักสร้างอยู่ที่วังจันทร์เกษม เสด็จขึ้นไปสมโภชสามมือสามคืน แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับรับสั่งว่าสร้างนี่สิจัดเอาเป็นสร้างโท แล้วก็โปรดให้ปลูกโห้งสมโภชหน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรค์เหมือนอย่างพระศรีเสวตวิมลวันแล้วก็ให้ปลูกโห้งต่อห้องพระเสวตวิมลวันอีกหลังหนึ่ง เจ้าพนักงานได้เร่งรัดกันเฮ็ดห้องสมโภชแล้วก็ห้องอยู่ ลุศักราชหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าปีกุลเบญจศกปีที่สิบสาม ห้องสร้างกะแล้วเสร็จ สร้างได้ลงแพ ลองลงมาถึงวัดเขียน เมื่อวันพฤหัสบดีเดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำ ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปรับมาถึงท่าพระ ขั้นเมื่อวันศุกร์เดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำก็ได้แต่งสร้างลงไปหับทุกๆสร้าง แล้วเสด็จไปหับที่ท่าพระนำตามถนนที่แห่สร้างมานั้นมีราชวัตรฉัตรเบญจรงค์ปักขึ้นมาถึงห้องสมโภช ขั้นช่วงเวลาบ่ายพระสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์มีมหรสพเสพถ้ำขวัญสามมือสามคืน จารึกน้ำในทอนอ้อยว่าพระเสวตสุวรรณภาพันธ์สันพางคพิบูลลักษณะบรมราชรัตนราชกริณียิ่งอย่างดีศรีพระนครสุนทรสุระโสพลมิงมงคลคชคุณอดุลกิติยามารยาทสร้างศาสตร์อุโบสถลักษณะปรากฏผอมมูลบริบูรณ์บรรทุนนับเนตรล่มเกตกายชวีวันสีทองพองแผ้วเป็นกุศลีแก้วกำเนิดพ่มพงราชบารมีสมเด็จพระสยามาธิบดีปรเมนทรมหาราชวรวิราชเลิศฟ้า พระราชทานให้สร้างรับต่อพระหัตถ์ เสด็จการสมโภชตั้งซื่อแล้วก็แห่เข้ามาผูกยืนลงไว้ที่ท่าไม้สวดมนต์ทำขวัญอยู่สามมื้อ แล้วพระราชทานเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค ให้พระรัตนวงศาและก็หมอควรกับเงินสิบช่าง และตั้งให้หมอสร้างเป็นขุนเสวตสารสี บริเวณที่นำสร้างมาเลี้ยงไว้ล่อคำสั่งจากเมืองสุวรรณภูมินั่นก็คือวัดป่าอัมพวันหรือว่าวัดประชาธรรมรักษ์ บริเวณโน่นที่เลี้ยงสร้างเผือกมีชื่อเอิ่นกันว่าโน่นสร้างเผือกหรือว่าคุ้มโน่นศิลาเหล็กอยู่ในเขตหมู่ที่สามตำบลพนมไพรในปัจจุบันเนี่ยครับ สำหรับตัวอำเภอพนมไพรนะครับตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของ จังหวัดร้อยเอ็ด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตพื้นที่ปกครองใกล้เคียง คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตอำเภอเสรภูมิ และก็เขตอำเภอเมืองยโสธร ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่อำเภอเมืองยโสธรและกับพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร และกับพื้นที่ของอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษและกับพื้นที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอหนองฮีอำเภอสุวรรณภูมิและกับเขตพื้นที่ของอำเภออาจสามารถ ทั้งนี้อำเภอพนมไพรก็ได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสิบสามตำบล ตามข้อมูลที่ใบบุญมีก็มีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยหกสิบหมู่บ้าน นะครับกับบ่ฮู้ว่าในปัจจุบันนี้สิแบ่งสิแยกไปจังใดกะสิขอนำเสนอเท่าที่ข้อมูลมีในมือเนาะครับ คือหนึ่งตำบลพนมไพรมีสิบเก้าหมู่บ้านสองตำบลแสนสุขมีสิบแปดหมู่บ้าน สามตำบลโคกสว่างมีสิบหกหมู่บ้าน สี่ตำบลหนองทับไทยมีสิบสี่หมู่บ้าน ห้าตำบลโพใหญ่มีสิบสี่หมู่บ้าน หกตำบลหน้านวลมีสิบสามหมู่บ้านเจ็ดตำบลโพชัยมีสิบสองหมู่บ้าน แปดตำบลวารีสวัสดิ์มีสิบเอ็ดหมู่บ้าน เก้าตำบลกุดน้ำใส มีสิบหมู่บ้านสิบตำบลคำให้ มีสิบหมู่บ้านสิบเอ็ดตำบลสาแก้ว มีเก้าหมู่บ้าน สิบสองตำบลขอใหญ่มีเจ็ดหมู่บ้าน สิบสามตำบลชานุวันมีเจ็ดหมู่บ้าน ครับพี่น้องอันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของอำเภอพนมไพร หรือว่าเมืองพนมไพรแดนมลึกในยุคอดีตที่ผ่านมา ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเบาสู่พี่สู่น้องเพื่อเป็นเกร็ดสาระ ด้านประวัติศาสตร์ ของบ้านเมืองเฮาในแถบถิ่นดินอีสาน ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ